บรรยากาศวันที่ 2 ช่วงบ่ายนะของโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่
นิมนต์ใช้สีดำ ดำอย่างนี้ลดลงมานิมนต์ ใครจะนิมนต์มีกี่รูปนิมนต์ใช้สีดำแบบนี้
54 ตอนนี้จะเปลี่ยนสีนะจะเปลี่ยนสีจีวรนะโยม
มีสักกี่รูป
เอาถวาย
นะครับ
อนุโมทนากับโยมที่ถวายผ้าไตรจีวรมา
สีดำอันนี้นะสีดำ
ให้กับพระครูสังฆรการรักกิตธรรมโม
สีดำอย่างเดียวมีกี่รูป
ท่านจะได้มา
บอกโยมว่า12 รูปเยอะนะ
เปลี่ยนให้ พระ ที่เข้าอบรมพระวิปัสสนาจารย์ให้เป็นสีเดียวกัน
อันหน้ามานี่นะครับ อันหน้ามานี่สีดำ
เป็นสีเดียวกันเป็นสี
โอ้เยอะเนี่ย ผมไว้ประมาณสักไม่เกิน16รูปเยอะ นับอีกกี่รูปสร้างสรรค์นะ
นี่บรรยากาศ
แล้วก็ทีหลังแล้วกันนะเดี๋ยวนับดูก่อนกี่รูปโอ้หลายรูปที่ว่า
เปลี่ยน
นะครับ
จะเปลี่ยนผ้านะเปลี่ยนผ้าเดี๋ยว นี่ผ้า
เอาเปลี่ยน
กองไว้อยู่
ก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
เดี๋ยวหาผ้ามาก่อน
นะครับ ใครสูง ไหนมีใครสูง180ไหม กี่รูป180ก็จะได้ 180 ผมมีรูปเดียว
เดี๋ยว บรรยากาศนะบรรยากาศ จะ
นิมนต์ออกมาก่อน
เปลี่ยนผ้า
เพราะมีที่วนไฟสูงใหญ่
นะ จะมอบ
นี่ถ้าใครเนี่ย
ผ้ามอบผ้า
180พอดี2 เมตร 10เนี่ยใหญ่เลยนะนี่ใช่เท่าไหร่ เราไม่ใช่
ถวายผ้าถวายผ้า
อะไรทราบ
อันนี้ไม่เกิน170
เอา เดี๋ยวครับเห็นชัดไหม
เป็น2 เมตรแล้วครับ 2 เมตร
เดี๋ยวดูว่าไอ้สูงนี่ตามหลักก็ว่ามันจะมี
ถวายผ้า ผ้าไตรผ้าไตร
นี่ถ้าสั่งตัดไป
มอบผ้าไตร
หลายแล้วเราจะใส่เองก็ไม่ได้ใส่ 4,500 มันแพง เดียวเลยใหญ่เลย เอาผ้า
ผ้าไตรโยมอนุโมทนากับโยมที่ถวายผ้าไตรมาผ้าใหม่ปีที่แล้ว ได้ผ้าจากวัด
สูงเท่าไหร่
ราชโอรสมั้ง มาถวายปีนี้ญาติโยมมาถวายมา10 กว่าไตร10 กว่าไตร
170 ก็ ประมาณ1.90 เมตรถึง2 เมตรได้
ถวาย
ภาพอย่างครับ
ผ้าไตร
70 เมตร 9 75 เมตร 9
หลายสี หลายสี หลายรูป
ประมาณ 165 นี่พอดี 90 พอดี
จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน ถ่ายรูปก่อน โอเค ญาติโยมจะร่วมถวายผ้าไตรอีกก็ได้นะ จะถวายผ้าไตรอีก ก็เอามาที่ถวายที่พระครูสังฆรักษ์การ รักขิตธัมโมนะ ถ้าใครอยากจะถวายผ้าไตรให้กับพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 54 ให้สีเหมือนกัน ให้สีเหมือนกันนะ ให้สีเหมือนกัน ที่หนึ่งหลายรูปนะ ประมาณนี่ 20 กว่ารูป หรือ 20 กว่ารูป อันนี้ก็ไม่ครบ 10 กว่าไตร มี 10 กว่าไตร ก็เอา 190 ใคร 190 ได้ 190 องค์เล็กๆ ไม่ถึง 165 อย่างเงี้ยได้อยู่ 150 165 170 มันต้องใช้ 2 เมตรขึ้นไป 210 ขึ้นไป แล้ว 170 นี่เมตร 90 เท่านี้ ผมใส่เนี่ยเท่ากัน เมตร 90 สั้นๆ ไม่ใหญ่ ชุดเก่าก็อยากจะเป็นชุดครองก็เก็บไว้ครับ ถอนเก็บไว้ก่อน กลับไปก็ใส่ชุดเดิมนะครับ
เหนือไปแล้วกลัวใส่แล้วมันจะเขินแล้วมันไม่ดูไม่ดี เอามา 190
ถ่ายแนวตั้งก็ได้ ถ่ายแนวตั้งเนี่ย แนวตั้ง แนวตั้ง 90 เอา เหลือกี่รูปแล้ว เขียนชื่อไว้นะ ชื่อไว้ด้วย นิมนต์เขียนชื่อไว้ อันนี้ตรงนี้ เขียนชื่อไว้
5 6 7 8 9 10 11
แล้วบอกความสูงด้วยครับ บอกความสูงด้วยนะ
12 เอาเหลือ 12 รูปนั้นนะ
12 รูป เอาบอกความสูงด้วยนะครับ บอกความสูงด้วยเท่าไหร่
มาถวาย
เดี๋ยวให้โยมตรงไหนมี อยากเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรก็เรียนเชิญเจริญพรนะ นี่ อันนี้ไม่ครบ ขาดอีก 12 รูปนะ ให้ไป 10 กว่ารูป ขาดอีก 12 รูป
12 รูป
12 รูปนะ
ผมคิดว่ามี 12 รูป